ชายแดนเดือดกัมพูชาลั่นยึดคืนพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประณามไทยเปิดฉากยิงก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆที่ชายแดนมาคุยกัน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา จากฝั่งของประเทศกัมพูชา ที่ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเลยครับ
ค่ะ ซึ่งการแถลงการครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการปะทะธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่เป็นการตอบโต้สถานการณ์ที่พวกเขาบอกว่า ทวีความรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คนที่ออกมาแถลงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพลโทมาลีโสเจียตา ท่านปลัดกระทรวงกลาโหม แล้วยังเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาด้วยครับ คือเป็นระดับผู้ใหญ่ของฝั่งเขาเลยที่ออกมาพูดเองเลยนะ
ฟังดูสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ และท่าทีของท่านพลโทมาลีโสเจียตาเป็นยังไงบ้างคะในการแถลงครั้งนี้
ต้องบอกว่าหนักแน่นชัดเจนมากๆครับ ท่านยืนยันอย่างแข็งขันเลยว่า หลังจากการสู้รบที่พวกเขาบอกว่าดุเดือดและรวดเร็วของกองกำลังติดอาวุธกัมพูชาต่อกองทัพไทยเนี่ย กองกำลังกัมพูชาสามารถยึดพื้นที่สำคัญกลับคืนมาได้สำเร็จครับ
มีพื้นที่ไหนบ้างคะที่ถูกกล่าวถึงในการแถลงครั้งนี้
หลักๆเลยก็คือปราสาทตาควายครับ และยังมีพื้นที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต รวมถึงปราสาทตาเลืองทมด้วย ท่านพลโทมาลีโสเจียตาเน้นย้ำเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา
แสดงว่าเป็นการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ และสถานการณ์ของการยึดคืนพื้นที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ท่านบอกว่าด้วยการต่อต้านอย่างเด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่ง กองกำลังติดอาวุธของกัมพูชาสามารถยึดปราสาทตาควายคืนได้ทั้งหมดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนั้นเลยครับ แถมยังระบุด้วยนะครับว่ายึดคืนพื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และย้ำว่าปราสาทตาควายเนี่ยเป็นดินแดนโดยชอบธรรมของกัมพูชา คือเขาเน้นเรื่องสิทธิ์ความเป็นเจ้าของมากๆเลยนะ
ฟังดูเหมือนว่าเขาให้ความสำคัญกับปราสาทตาควายเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วพื้นที่อื่นๆล่ะคะ สามเหลี่ยมมรกตกับปราสาทตาเมืองทมเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต ท่านพลโทมาลีโสเจียตาก็กล่าวเสริมว่าได้รับการยึดคืนเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ส่วนปราสาทตาเมืองทมเนี่ย ท่านเน้นเลยนะครับว่าเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้งขึ้นมาในตอนแรก แต่กัมพูชายังคงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือไม่เคยถอยแม้แต่ก้าวเดียว คือท่าทีแข็งกร้าวมากๆเลยครับ
โอ้โห แสดงว่าทางฝั่งกัมพูชาก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ถอยเลยแม้แต่นิดเดียว ในจุดที่มีข้อพิพาทตั้งแต่แรก แล้วเหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงคะ ทางกัมพูชาเขามองว่าใครเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน
นี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญที่ท่านพลโทมาลีโสเจียตาเน้นย้ำอย่างหนักเลยครับ ท่านกล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกหก กองทัพไทยเปิดฉากโจมตีถึง แปด จุด
แปดจุดเลยเหรอคะ แล้วมีการใช้อาวุธแบบไหนบ้างคะ
ครับ ท่านบอกว่าไทยใช้อาวุธหนัก แถมยังมีการใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ด้วย นี่คือข้อมูลที่ทางกัมพูชาเขาแถลงนะครับ
แสดงว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงพอสมควรเลยนะคะ แล้วเป้าหมายการโจมตีของไทยที่กัมพูชาเขาอ้างถึงเนี่ยมีตรงไหนบ้างคะ
เป้าหมายที่ถูกกล่าวถึงก็คือปราสาทตาควายครับ และยังมีพื้นที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต รวมถึงปราสาทตาเมืองทมด้วย ท่านพลโทมาลีโสเจียตาเน้นย้ำเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา
แสดงว่าเป็นการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ แล้วสถานการณ์ของการยึดคืนพื้นที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ท่านบอกว่าด้วยการต่อต้านอย่างเด็ดเดี่ยวและแข็งแกร่ง กองกำลังติดอาวุธของกัมพูชาสามารถยึดปราสาทตาควายคืนได้ทั้งหมด เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนั้นเลยครับ แถมยังระบุด้วยนะครับว่ายึดคืนพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และย้ำว่าปราสาทตาควายเนี่ยเป็นดินแดนโดยชอบธรรมของกัมพูชา คือเขาเน้นเรื่องสิทธิ์ความเป็นเจ้าของมากๆเลยนะ
ฟังดูเหมือนว่าเขาให้ความสำคัญกับปราสาทตาควายเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วพื้นที่อื่นๆล่ะคะ สามเหลี่ยมมรกตกับปราสาทตาเมืองธมเป็นยังไงบ้าง
สำหรับพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตท่านพลโทมาลีโสเจตาก็กล่าวเสริมว่าได้รับการยึดคืนเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ส่วนปราสาทตาเมืองธมเนี่ยท่านเน้นเลยนะครับว่าเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้งขึ้นมาในตอนแรก แต่กัมพูชายังคงควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือไม่เคยถอยแม้แต่ก้าวเดียว คือท่าทีแข็งกร้าวมากๆเลยครับ
โอ้โห แสดงว่าทางฝั่งกัมพูชาก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ถอยเลยแม้แต่นิดเดียวในจุดที่มีข้อพิพาทตั้งแต่แรก แล้วเหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงคะ ทางกัมพูชาเขามองว่าใครเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน
นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่ท่านพลโทมาลิโสเจียตาเน้นย้ำอย่างหนักเลย ท่านกล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกหก กองทัพไทยเปิดฉากโจมตีถึง แปด จุด
แปดจุดเลยอะคะ แล้วมีการใช้อาวุธแบบไหนบ้างคะ
ครับ ท่านบอกว่าไทยใช้อาวุธหนักแถมยังมีการใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ด้วย นี่คือข้อมูลที่ทางกัมพูชาเขาแถลงนะครับ
แสดงว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงพอสมควรเลยนะคะ แล้วเป้าหมายการโจมตีของไทยที่กัมพูชาเขาอ้างถึงเนี่ยมีตรงไหนบ้างคะ
เป้าหมายที่ถูกกล่าวถึงก็คือปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมืองธมและพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต ซึ่งก็เป็นพื้นที่เดียวกับที่กัมพูชาเขาอ้างว่ายึดคืนได้นั่นแหละครับ
แล้วนอกจากพื้นที่ที่เป็นปราสาทหรือจุดยุทธศาสตร์แล้ว มีการกล่าวถึงพื้นที่อื่นๆอีกไหมคะที่ได้รับผลกระทบ
มีครับ ท่านพลโทมาลีโสเจียตาเน้นย้ำเลยนะครับว่าปฏิบัติการทางทหารของไทยเนี่ยขยายออกไปนอกพื้นที่ของกองทัพกัมพูชาและที่น่ากังวลคือมุ่งเป้าไปที่พื้นที่พลเรือนด้วย
น่าฟังแล้วก็น่าเป็นห่วงชาวบ้านมากๆเลยนะคะ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ท่านกล่าวว่ามันส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องอพยพออกจากบ้านด้วยความหวาดกลัว พวกเขาต้องออกไปแสวงหาความปลอดภัย ท่ามกลางความตื่นตระหนกและความทุกข์ยากที่เพิ่มมากขึ้น คือมันกระทบชีวิตผู้คนอย่างหนักเลยนะครับ
น่าเห็นใจจริงๆค่ะ แล้วทางกัมพูชาเขามีปฏิกิริยายังไงต่อการกระทำที่เขาอ้างว่าเกิดขึ้นคะ
พลโทมาลีโสเจียตาเนี่ยประณามการกระทำของกองกำลังไทยว่าเป็นการกระทำอันโหดร้ายและไร้มนุษยธรรม คือใช้คำพูดที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ
แล้วมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการอะไรออกมาไหมคะ นอกจากการประณามส่วนตัว
มีครับ ท่านกล่าวว่ากระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการ เพื่อประณามสิ่งที่เขาเรียกว่าการลุกรานของไทย นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมของกัมพูชายังเรียกร้องให้ประชาคมในวงกว้างเนี่ยออกมาประณามอย่างรุนแรงและเต็มที่ก่อสิ่งที่เธอบอกว่าเป็นการยั่วยุด้วยอาวุธอย่างโจ่งแจ้ง คือเขาต้องการให้เป็นเรื่องใหญ่ระดับสากลเลยครับ
แสดงว่าทางฝั่งกัมพูชาก็
ต้องการให้ทั่วโลกรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในมุมมองของพวกเขา แล้วในแถลงการณ์มีรายละเอียดอะไรที่เขาอ้างถึงอีกไหมคะ ว่าเหตุการณ์มันเริ่มต้นและพัฒนาไปอย่างไร
มีครับ ท่านพลโทมาลีโสเจียตาลงรายละเอียดเลยนะครับ ท่านบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยได้ละเมิดข้อตกลงก่อนหน้า โดยเริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาทีในตอนเช้าเลยครับ
แต่เช้าตรู่เลยเหรอคะ แล้วเริ่มต้นที่ตรงไหนเป็นจุดแรก
ครับ ท่านบอกว่าเป็นการรุกคืบเข้าโจมตีปราสาทตาเมืองธมในจังหวัดอุดรมีชัย คือเป็นการเปิดฉากที่จุดนี้ก่อนเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นสถานการณ์พัฒนาไปอย่างไรบ้างคะ มีรายละเอียดถึงการกระทำของกองกำลังไทยไหมคะ
ท่านเล่าว่ากองกำลังไทยเนี่ยได้แทรกซึมเข้าไปในบ้านทัพของปราสาท จากนั้นก็ส่งโดรนออกไปสำรวจพื้นที่ตอนเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่นาที และหลังจากนั้นไม่นานประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็เริ่มมีการยิงกระสุนจินเกตขึ้น คือมีการไล่เลียงเหตุการณ์เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ
ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะค่อยๆ ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ แล้วจากปราสาทตาเมืองธม มีการขยายการโจมตีไปที่ไหนอีกบ้างคะ
ครับ ท่านบอกว่าตอนเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีกองกำลังไทยได้เปิดฉากโจมตีโดยตรงต่อกองกำลังกัมพูชาที่ประจำอยู่ที่ปราสาทตาเมืองธม และที่สำคัญคือขยายการโจมตีไปยังปราสาทตากระบวย รวมถึงขยายการโจมตีไปถึงปราสาทตาควายด้วย และต่อมาก็ไปถึงพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตด้วยครับ คือจากหนึ่งจุดก็ขยายวงออกไปในหลายพื้นที่เลยครับ
นี่คือพื้นที่ที่มีข้อพิพาทและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วนอกจากพื้นที่ที่เป็นปราสาทหรือจุดยุทธศาสตร์แล้ว มีการกล่าวถึงการใช้อากาศยานอีกไหมคะ
มีครับ ท่านพลโทมาลีโสเจียตาระบุว่ามีรายงานว่าเครื่องบินทหารไทยเนี่ยได้ทิ้งระเบิดสองลูกบริเวณแนวทางที่มุ่งหน้าไปยังเจดีย์ซึ่งเจดีย์แห่งนี้ท่านบอกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ โดยเป็นจุดที่กองกำลังกัมพูชากำลังปกป้องดินแดนของชาติอยู่ในจังหวัดอุดรมีชัยและพระวิหาร
ฟังดูแล้วสถานการณ์ในวันนั้นคงจะตึงเครียดและดุเดือดมากๆเลยนะคะ แล้วทางกัมพูชาเขามีปฏิกิริยายังไงต่อการกระทำที่เขาอ้างว่าเกิดขึ้นคะ
พลโทมาลิโสเจียตายืนยันว่าเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับการโจมตีที่ขยายวงออกไปเนี่ยกองกำลังติดอาวุธของกัมพูชาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองท่านเน้นย้ำว่าเป็นการป้องกันตนเองภายในดินแดนอธิปไตยของตนเองเพื่อตอบโต้สิ่งที่เขาเรียกว่าการรุกรานทางทหารอย่างโจ่งแจ้งของกองกำลังไทย
แสดงว่าทางกัมพูชาก็อ้างว่าเป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาจะรุกรานใคร แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้เรามองเห็นภาพอะไรที่สำคัญบ้างคะ
ครับสิ่งที่เราเห็นชัดเจนจากคำแถลงของท่านพลโทมาลีโสเจียตาก็คือมุมมองของกัมพูชาต่อเหตุการณ์ประทะชายแดนครั้งนี้ครับพวกเขาเน้นย้ำเรื่องการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ต่างๆอย่างชัดเจนการประณามการโจมตีที่เขาเชื่อว่าเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนและที่สำคัญคือการพยายามเรียกร้องความเห็นใจและการสนับสนุนจากประชาคมนานาชาติ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะว่าแต่ละฝ่ายก็มีมุมมองและข้อมูลที่ต้องการสื่อสารออกมา
และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าความขัดแย้งจะเกิดจากอะไร หรือใครจะเป็นฝ่ายเริ่มต้น สิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนจากคำแถลงของกัมพูชาก็คือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ที่ต้องอพยพหนีภัย ความหวาดกลัว ความตื่นตระหนกและความทุกข์ยากที่พวกเขาต้องเผชิญหน้า คือเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยจริง ๆ ครับ
เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ สถานการณ์ชายแดนแบบนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับ และข้อมูลที่เรานำมาเสนอในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากคำแถลงที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชา เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพและมุมมองจากอีกด้านหนึ่งนะครับ เรื่องราวความขัดแย้งที่ชายแดนเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนจริง ๆ ครับ
ค่ะ และหวังว่าข้อมูลที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและประเด็นที่น่าสนใจในครั้งต่อไป เราสองคนทันและมีนสวัสดีครับ